สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันมณิศรเนตรวงศ์จากบริษัท ufx markets ซึ่งเป็นบริษัทโบรกเกอร์ชั้นนำที่ติดอันดับหนึ่งในสามของโลก วันนี้ดิฉันจะนำเสนอข่าวสารและการเปลี่ยนแปลงของทองคำประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะเราก็จะมาเกาะติดสถานการณ์ข่าวและราคาราคาการเปลี่ยนแปลงของทองคำนะคะ สมาคมแลกเปลี่ยนทองคำและเงินของจีนเปิดเผยว่าราคาทองคำที่ตลาดฮ่องกงพุ่งขึ้น หนึ่งร้อยสี่ dollar ฮ่องกงและเปิดระดับที่ หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ dollar ฮ่องกงต่อตำลึงในวันนี้นะคะ ค่ะต่อนะคะสำหรับข่าวชินหัวรายงานว่าราคาดังกล่าวเทียบกับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสี่จุดหกสาม ยู เอส dollar สหรัฐต่อทรอยออนนะคะได้ปรับตัวขึ้น สิบเอ็ดจุดสองห้า dollar สหรัฐที่อัตราแลกเปลี่ยน หนึ่ง dollar สหรัฐต่อ เจ็ดจุดหก dollar ฮ่องกงในวันนี้ค่ะ ค่ะจากที่เมื่อวานราคาทองคำ spot gold ปิดที่ระดับ หนึ่งหมื่น ขอโทษค่ะจากที่ระดับทองคำนะคะ spot gold ปิดที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ยู เอส dollar สหรัฐต่อทรอยออนซ์เช้าวันนี้ราคา spot gold ขยับมาแตะที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า ยู เอส dollar สหรัฐต่อทรอยออยนะคะความคาดหมายแนวโน้มราคาทองคำทิศทางน่าจะเริ่มเป็นขาขึ้นเป็นลำดับต่อไปนะคะจากการวิเคราะห์จากสำนักงานข่าวบลูมเบิร์กได้อ้างอิงถึงค่ะค่ะ เรากลับมาดูข่าวสารทองคำในบ้านเรากันนะคะราคาทองคำไทยเช้าวันนี้โดยสมาคมค้าทองคำไทยนะคะราคาทองคำณปัจจุบันในบ้านเราราคาซื้อที่บาทละ สองหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะสำหรับราคาขายนะคะอยู่ที่บาทละ สองหมื่นห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ หากท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการลงทุนในทองคำหรือสินค้าอื่นๆกรุณาศึกษาได้นะคะที่เว็บไซต์ ufx market dot com ขอให้นักลงทุนทุกท่านโชคดีในทองคำค่ะสำหรับเช้านี้ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ